พบกันอีกครั้งกับ Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใคร
วันนี้เรารวมมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 7 ที่นั่ง แคบ 4 ประตู หรือตอนเดียว จะมีรุ่นไหนปีไหนไปชมกันเลย
มาดูคันแรกของเรากันเลย คันนี้นะคะเป็นกระบะ Ford Cab 4 Wheel นะครับนะปี 2019.20 น้องมาพร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคัน และคันนี้ค่าตัวเปิดอยู่ที่
499,000
คันที่ 2 ของเรานะครับ น้องเป็น Ford นะครับ Ranger XLX 4 ประตูปี 2020 คันนี้ค่าตัวเปิดมาที่
499,000 โปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.69
และสำหรับคันที่ 3 ของเรานะครับ คันนี้เป็น Space Cab นะครับนะตัวสูงนะครับ ปี 19.20 SLX 2.2 คันนี้ค่าตัวเปิดมาที่
370,000 บาทนะคะ และก็โปรโมชั่นสุดจึ้งนะคะ จองผ่านออนไลน์มาแค่ 1,000 ลดทันที 10,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าผ่อนโคตรถูกนะคะ อยู่ที่ 6,000 บวกบวกบวก
เย้สำหรับตัวนี้ยักษ์ใหญ่ของเราเนี่ยนะคะเป็น Ford Stormtrak ปี 2023 Auto 4 Wheel คันนี้ค่าตัวน้องเปิดมาที่
1,079,000 บาทค่ะ
และคันนี้นะครับตรวจสภาพโครงสร้างมาแล้ว 274 จุดมีใบ cer ให้เรียบร้อย จองผ่านออนไลน์เพียง 1,000 รับส่วนลดไปอีก 10,000 บาท
10,000 บาทสำหรับกลุ่มลูกค้านะคะ คันนี้ถ้ารับราชการเราใช้เอกสารเป็นสลิปเงินเดือนอยู่แค่ 3 เดือนย้อนหลัง และบัตรประชาชนบอกเลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติไวภายใน 1 วัน
Yes สำหรับคันนี้นะคะเป็น 4 ประตู Ford Wildtrak ปี 2018 นะคะเครื่อง 2.2 6 สปีดเกียร์ออโต้ค่าตัวน้องเปิดมาที่
539,000 บาทค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้านะคะ เกษตรกรใช้แค่สมุดเล่มเขียวและบัตรประชาชนก็ออกรถคันนี้ได้เลย
คันนี้สำหรับสาย four wheel ตอบโจทย์แน่นอน ไม่ว่าจะบุกป่าลุยสวน ลงเขาขึ้นห้วย คันนี้ตอบโจทย์นะครับ คันนี้น้องเป็น Ford Ranger ปี 23.24 เครื่อง 2.2 มาพร้อมชุดแต่งออฟโรดให้แล้วรอบคัน ค่าตัวน้องเปิดมาที่
599,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาคุ้มมากๆนะคะ ได้ไปพร้อมกับชุดแต่งรอบคันจัดเต็ม
สำหรับคันนี้นะคะเปิดมาให้อีกคันกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งกันเลย คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 2.2 นะครับนะ 4 wheel ปี 2023 ค่าตัวน้องเปิดมาที่
1,170,000 บาทค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะ ธุรกิจส่วนตัวใช้เอกสารแค่ใบทะเบียนการค้า statement ย้อนหลัง และก็รูปถ่ายหน้ากิจการ และบัตรประชาชนบอกเลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยากก็ออกรถคันนี้ไปเลย
ปิดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคันนี้ 7 ที่นั่งเหมือนกันเป็น Ford Everest นะครับนะ 4 Wheel ปี 2020 สีขาวมาพร้อม ชุดแต่งนะครับ ตัดดำแบบนี้ค่าตัวน้องเปิดมาที่
899,000 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูนะคะ รถฟอร์ดของเรานะคะ ได้ที่เต็นท์นอบออโต้ค่ะ สาขา 2 ติดกับปั๊มปตทท่าช้างค่ะ
บอกแล้วว่าเต็นท์ของเราดุดันไม่เกรงใจใครนะครับนะสำหรับสายฟอร์ดต้องห้ามพลาด และเรามีโปรเเด็ดอะไรกันบ้างครับ
ไม่ว่านะคะลูกค้าชมผ่านทางออนไลน์มาจองแค่ 1,000 นะคะ เราลดทันที 10,000 บาท หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วไม่สะดวกเดินทางมาที่เต็นท์เรามีบริการฝากเซ็นสัญญาและส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านหรือลูกค้าท่านไหนดูรถไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เรามีนะคะใบตรวจนะคะโครงสร้างรถให้มากกว่า 274 จุดบอกเลยว่ามั่นใจหายห่วง
นอบที่มาพร้อมคุณภาพ ซื้อรถซื้อความสบายใจ ต้องที่นอบเท่านั้น
ต้องที่นอกเท่านั้น